รีวิวอาหารเช้านะคะ โรงแรมสีดารีสอร์ทอาหารค่อนข้างเยอะค่ะ มีปาท่องโก๋จิ้มนมด้วยนะคะ มีน้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็จะมีเครื่อง ด้านนี้ก็จะเป็นกาแฟนะคะ มีชาร้อนกาแฟนมคาร์เนชั่นนะคะ ขนมปังค่ะ เป็นที่ปิ้งขนมปังนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ยี้ถั่ว ยำปลากรอบ แล้วก็เป็นข้าวต้มกุ้ยค่ะ มีต้มจับฉ่าย อาหารเช้าก็หลากหลายมากเลยนะคะ ก็จะมีกะเพรา ผักบุ้งนะคะ ไว้ทานกับข้าวหรือว่าทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะ มีข้าวสวยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ มีแตงโม แคนตาลูป แล้วด้านนี้เป็นสลัดค่ะ มีไข่ มีแตงกวา มีผักต่างๆ แล้วก็มีน้ำสลัดให้เลือกสองอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินวนไปรอบๆนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศ แปลกมากนะคะ ที่นี่มีขนุนด้วยค่ะ ขนุน มาดูด้านนี้นะคะ มีไก่กับหมูนะคะ น้ำซุปเขาก็จะแยกเป็นสองแบบนะคะ แล้วก็จะมีเกี๊ยมอีค่ะ เกี๊ยมอีมีเครื่องปรุงนะคะ มีช้อนนะคะ มีไข่ เขาจะทำไข่สดนะคะ มีทั้งสุกมากสุกน้อย ไส้กรอก แฮมค่ะ แล้วก็สปาเกตตี้ ไข่ก็ทำแล้วก็มาเติมนะคะ ซุปข้าวโพด มีผัดผัก และสปาเกตตี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มนะคะ สปาเกตตี้ค่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นบุฟเฟ่ต์ตอนเช้าค่ะ นี่นะคะ อาหารเช้าที่ตักมา บุฟเฟ่ต์อาหารเช้าค่ะ